มีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจให้ดีก่อนที่เราจะบันทึกภาพจากกล้องถ่ายภาพของเรานะครับนั่นก็คือเรื่องประเภทของไฟล์แล้วก็คุณภาพของไฟล์ที่ถูกบันทึกลงไปนะครับประเภทของไฟล์สำหรับกล้อง Olympus เนี่ยนะครับจะบันทึกไฟล์ภาพนิ่งได้สองแบบก็คือเป็น RAW ไฟล์กับ Jpeg ไฟล์ RAW ไฟล์เนี่ยคล้ายๆกับเป็นไฟล์ที่ไม่ได้ถูกการ process หรือว่าปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเวลาถ่ายมากล้องได้ข้อมูลแสงมายังไงบันทึกลงบนเซ็นเซอร์ยังไงก็จะจัดเก็บข้อมูลแบบนั้น อันนี้ก็ได้ไฟล์คุณภาพสูงนะครับแต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยความไม่ค่อยสะดวกนักเนื่องจากอาจจะต้องไปเปิดในซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีก็มี Olympus Viewer ได้แล้วก็มี Lightroom Capture One อะไรต่างๆนานานะครับต้องผ่านการ process ถึงจะนำไฟล์ออกไปใช้งานในรูปแบบต่างๆได้ ไฟล์ประเภทหนึ่งนะครับเป็นที่นิยมกันมาก Olympus ก็สามารถบันทึกได้ก็คือ Jpeg นะครับตัวไฟล์ Jpeg เนี่ยเป็นไฟล์ที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายสะดวกแล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนักที่มันมีขนาดไม่ใหญ่มากเนื่องจากว่ามันมีการบีบอัดข้อมูลเป็นไฟล์ที่เขาเรียกว่า compress file นะครับแล้วก็เป็น compress แบบ lossy มีการโยนข้อมูลทิ้งอะไรบางส่วนนะครับแต่ว่าไฟล์ในปัจจุบันถือว่าดีมากนะทำมาได้ดีมากโดยเฉพาะกล้อง Olympus ทีนี้ไฟล์ Jpeg เนี่ยก็มีการบีบอัดหลายระดับนะครับมีบีบอัดหลายระดับการบีบอัดเนี่ยทำเพื่อให้ไฟล์มีขนาดเล็กสามารถบันทึกไฟล์จำนวนเยอะๆในสื่อบันทึกข้อมูลได้นะครับการบีบอัดของมันเนี่ยนะครับคล้ายๆอย่างนี้อ่ะสมมติว่าอยากถ่ายรูปมารูปนี้ ถ้าไม่มีการบีบอัดเลยมันก็จะเป็นการบันทึกแบบคล้ายๆกับ raw ไฟล์แต่ทีนี้ถ้าต้องการที่จะเหมือนกับลดขนาดของมันจะได้บันทึกได้เยอะๆนะครับหรือว่านำไปใช้งานได้เลยก็ต้องทำเป็น Jpeg พอจะทำเป็น Jpeg กลายเป็นว่าเราจะต้องทำไมครับเราจะต้องพับมันให้มันมีขนาดเล็กลงเพื่อที่จะเหมือนกับพกพาได้สะดวกนำพาไปไหนได้สะดวกนะครับก็ทำให้มันมีขนาดเล็กลงอันนี้สมมุติว่าเป็น Jpeg ระดับหนึ่งแต่เวลาที่เราจะนำไปใช้งานนะครับเราต้องคลี่มันออกมาพอคลี่มันออกมาเป็นไงครับมันก็จะสูญเสียคุณภาพของมันไปเห็นไหมครับเหมือนกระดาษใบนี้มันก็มีรอยพับตรงนี้มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับยิ่งถ้าเราต้องการบีบอัดมากๆต้องการบันทึกไฟล์จำนวนมากๆไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบีบอัดเอาแบบใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับโอ้หลายชั้นเลยเนาะทีนี้พอหลายชั้นพอจะใช้งานเป็นไงครับบีบอัดมากๆพอจะใช้งานคลี่ออกมาตอนนี้คุณภาพไฟล์ก็จะไม่ค่อย ดีแล้วนะครับ โอ้โห แย่เลยนะครับ เป็นแบบเนี้ย อ่ามันก็เลยต้องแลกกันนะครับ ต้องแลกกันก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะได้คุณภาพหรือ พื้นที่ในการจัดเก็บการพกพาก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใน Olympus เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเซตค่าต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ ในตอนนี้ก็จะมาคุยกันตรงนี้อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ วิธีการเซต การบีบอัดของ Jpeg หรือว่าการเลือกประเภทของไฟล์ ให้เข้าไปที่เมนูนะครับ เลือกเมนูปุ๊บ อพอเข้าไปที่เมนูแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ Shooting เมนูหนึ่งเลยนะครับ เราสามารถเลือกได้อยู่ใน แล้วแต่นะ กล้องบางตัวอาจจะไม่ได้อยู่ลำดับเดียวกับพี่หาวแต่ไม่เป็นไรให้เลือกดูตัวสัญลักษณ์ที่เป็น เหลี่ยมๆแล้วมีฟุ้งๆออกมานะครับแล้วก็ คลิกเข้าไปนะครับ กดโอเคเข้าไปจะมี Still Picture เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนอ ตัว control ไปทางขวานะครับบนกล้องปุ๊บอ่าอันนี้จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ มี เอส เอฟ F N B อ่าแล้วข้างบนสุดจะเป็น RAW เอส เอฟ คือ Super Fine ก็คือละเอียดสูงสุดนะครับ แบบว่าพับน้อยที่สุดนะครับ บีบอัดน้อยที่สุด Fine ก็บีบอัดรองลงมานะครับ N ก็บีบอัดกลางๆ ส่วน Basic ก็คือจะบีบอัดมากๆเลยนะครับ ได้จำนวนไฟล์เยอะ ทีนี้เราจะเลือกอะไรอ่า เราเลือก เอส เอฟ หรือไฟล์ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ก่อนจะไปตรงนั้นมาดูตรง L ก่อนนะครับ ตรง L ข้างหน้ามันคืออะไร L เนี่ยคือขนาดนะครับ ขนาดของไฟล์ ขนาดก็คือกว้างคูณยาวอ่ะ อืม ถ้า L ก็ เหมือนกับมีขนาดใหญ่นะครับ เป็นไฟล์ความละเอียดค่อนข้างสูง แต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับงาน compress นะครับ อย่าสับสนนะ L นี่คือขนาดนะครับ เหมือนกับเป็น ขนาดจำนวนพิกเซลอ่ะนะครับ ส่วนถ้า S ก็จะเล็ก มีขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าไม่เกี่ยวกันนะครับ เราสามารถเลือกให้เป็น super fine แต่เป็น S ก็ได้อ่าก็แล้วแต่ ที่เราจะ ทำงานกับมันนะครับอ่ะทีนี้พี่เอากด set โอเค แล้วก็ออกไปนะ เวลาที่เราถ่ายนะครับอ่าเราก็ถ่ายบันทึกปุ๊บมันก็จะเป็น super fine นะครับ super fine แต่ทีนี้หลายคนจะงงเวลาทำตามพี่หาตรงนี้ เอ๊ะทำไมของผม เอส เอฟ มันไม่ขึ้นนะครับ เอส เอฟ มันไม่ขึ้น ที่มันไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า มันต้องเข้าไปเซตในเมนู Custom ก่อนนะตรงนี้นะครับอ่ะลองดูนะ อ่ะลองเลือกที่เมนู ปุ๊บนะครับ แล้วก็เลือกที่รูปฟันเฟืองนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ตรงตัว G เห็นไหมมี Quality Color แล้วก็ White Balance นะครับ กดคลิกลงไปอืม แล้วเราก็กดเซตอีกทีหนึ่งซับซ้อนหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว ให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะเลือกคุณภาพแบบไหนบ้างในเมนูนะครับ อันนี้ปกติมันจะเป็นไฟล์เนาะให้เราเลือกเป็น เอส เอฟ นะครับ ข้างหน้าจะเป็น L เป็น M S ก็ได้ตามแต่สะดวกนะครับ แต่เลือกเป็น L ดีกว่านะครับ เลือกเป็น L ได้ได้ไฟล์ใหญ่ อันนี้ก็เลือกเป็น F นะครับอลองลงมา อันนี้ก็เป็น N normal แล้วก็เป็น basic ให้เลือกตามของพี่หาวเนี่ย play safe สุดแล้วนะครับ ปลอดภัยที่สุด กดโอเค เรียบร้อยนะครับ กดเมนูออกไป ตอนนี้เวลาเราเลือกใช้งานนะครับ ถ้ากล้องมีตัว Super Control Panel นะครับ กดโอเคปุ๊บ เราสามารถเลื่อนได้เลย จะเปลี่ยนเป็นอะไรเห็นไหม เมนูมันจะมีให้เลือก S F F N B อืม เท่านี้เอง ของพี่หาวเนี่ยก็มักจะเลือกเป็น S F อ่า เพราะว่าเหมือนกับว่าไหนๆมันมีแล้วก็ไม่ไม่ไม่ ไม่อยากสูญเสียอะไรไปนะครับ ก็เลือก Quality สูงสุดในการทำงาน แล้วก็ซื้อ Memory ขนาดเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วเนาะใหญ่ๆก็ซื้อไป แต่เดี๋ยวในตอนหน้านะครับ พี่หาวจะมาเปรียบเทียบไฟล์ให้ดูว่า S F F L แล้วก็เอ้ยโทษทีนะครับ N แล้วก็ B เนี่ยมัน แตกต่าง กันในเรื่องของคุณภาพชัดเจน หรือไม่แค่ไหนนะครับ รอชมในตอนหน้าครับ